อ่ะดูก่อนได้พิจารณากันก่อนได้
รับไปไหมคะ
เรื่องของตัวสีตัวรถไม่ตรงนะคะ เรียนแจ้งก่อนนะ ตรวจสอบก่อนได้นะคะ ที่ราคาได้อยู่ สองแสน คุณลูกค้าออนไลน์หลายท่านนะคะ
สองแสนบาท
สนใจนะโฆษกแจ้งเลยว่าวันนี้ราคาขายคือ สองแสน ค่ะ วันนี้ราคาขายคือ สองแสน ค่ะ
รับไหม
ไปไม่ได้แต่ส่งต่อให้ได้นะ ตอนนี้ล่าสุด สิบแปด แล้วเหรอ อุ้ยอีก สองหมื่น เองลูกค้าจ๋า อีก สองหมื่น เอง สิบแปด สิบแปด ยังไปไม่ได้ สิบแปด ยังไปไม่ได้โฆษกแจ้งเลย รับไปเลยคุณลูกค้า คันนี้รับไปเลยดีกว่า
รับไปค่ะ
ส่งต่อให้ได้เท่ากับรอบที่แล้วเลยนะ แต่ไปไม่ถึงแน่นอน ขอบคุณค่ะทุกๆราคานำเสนอนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ทุกๆราคานำเสนอมีผลอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ขอขาย สองแสน ไม่เปลี่ยนใจรับหรอคะ ไม่เปลี่ยนใจรับโฆษกขออนุญาตผ่านแล้วกันนะคะ เป็นไหม ตัดสินใจได้ ชูริบแบนได้เลย สองแสนบาทราคานี้
รับไหมคะ
สองแสนบาทราคานี้นะคะนันนี้แอร์เย็นอยู่ไหมคะ
ตรวจสอบให้ก็ยังได้อยู่คุณลูกค้า
ไม่การันตีเรื่องแอร์ละกัน ไม่การันตีเรื่องแอร์ละกัน เย็นไม่เย็นนะลูกค้าดำเนินการตรวจสอบเองนะคะ
ค่ะ
ในราคา สองแสน บาท ไม่มีรับขออนุญาตผ่านแล้วนะ
รับไหม
สองแสน บาท สองแสน บาทผ่านครั้งที่หนึ่ง
พันหนึ่ง
สองแสน บาทผ่านครั้งที่สอง
รับไหมคะ พันสอง
อ่ะดูกันได้ดูกันได้ ไม่รับใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รับไปนะจ๊ะคุณลูกค้าออนไลน์สามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ฝากถึงแสนแปดละ ไม่มีมารับจะผ่านแล้ว จะผ่านแล้วสอบถามครั้งสุดท้ายและท้ายสุด
ไม่ได้ค่ะลูกค้าแสนหกออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์มาก่อนแล้ว สองแสน ออนไลน์มาก่อนแล้ว ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ ราคานี้ขายเลยมา สองแสน บาทราคานี้ไปได้รับได้ซื้อต่อบินรับราคาได้เลยค่ะ สองแสน บาท สองแสน บาทนับหนึ่งสองแสน
นับหนึ่ง
บาทนับสองสองแสน
นับสอง
ราคานี้ออนไลน์หมายเลขสองศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ที่ราคา สองแสน ออนไลน์จะขายแล้วจ้ะสู้ต่อยกใหม่ สองแสน บาท นับ สามขายค่ะ
สองแสนบาทหมายเลขสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดประมูลได้ไปสองแสนบาทขอบคุณค่ะ
แจ้งแล้วนะ